เราก็ไม่รู้
เลย <laughs>
เขาจะอย่างนี้แหละไม่ใช่หรอก ไม่เขาก็จะนั่งอย่างเนี้ยแล้วพอพี่อีฟเขาย่อครับ เอามือออกไป อุ๊ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะ เราจะถึงแล้วเหรอ
ตาไวนับของจริง
หืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะมีมุมแบบเนี้ยแต่ทุกคนไม่ได้ยินของเขาหรอก ตอนเนี้ย เสือที่หลังพี่ฝ้ายมันจะลอก <laughs> ไปหาหนูยังไม่ได้ไปหาเลยครับหนูก็ไปไปงานไงเลยไม่ได้ไปหาหลานเลยสักที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทักหาไอ้บูก่อนว่า มีอะไรผ่านล่าง <laughs> ถ้าเขามีอะไรผ่านล่างหน้าเขาจะมี ไม่ต้องอะไรนักหนานักแน่นะเนี่ยเขาจะเริ่มแบบ เขาจะ <laughs> เสือเพ่นของคืน <laughs> แต่ตอนเนี้ยหมาที่แขนพี่อีฟน่ะลอกไปตามอ่างจากูดแล้ว ลอกเป็นในนี่เลยหนังกำพร้าหลุดแล้วล่ะ
ล่อเป็น
พองฝ้ายจะเปลี่ยนร่างได้ทุกเดือนอุ๊ย พี่ฝ้ายเขารู้ได้ไงอ่ะ
ทุกเดือน
หรือวันนั้นหนูหรือวันนั้นหนูเผลอพูดไปแล้ว
คุณแม่คนเดียวนะ
โอ้โห <laughs> เห็นปะ อันนี้ถือว่าเบสิก ขอบคุณครับสามใบแดงครับขอบคุณสองใบแดงขอบคุณห้าใบแดงขอบคุณหนึ่งใบแดงขอบคุณสองใบแดงโอ้รัวๆเลย นัดกันออกไปโอนไปเนี่ย เดือนละครั้งใช่ครับ เดือนละครั้งครับ จะมองเห็น
เป็นผู้
เขาว่าอะไรเรามาเราก็เฉยไปครับเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า เราจะรับไปทำไมเราก็ไม่ต้องรับเนาะ ขอบคุณครับสองใบแดง ดึงมาในด้อมและทับหน้าแล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ตุ้งมาในทับหน้า มากๆนะคะ ถึงหนูทุกบาททุกสตางค์ เลยพี่หมวยจัดแจงทำ ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ พี่ๆแล้วพี่ๆไม่เปิดแล้วเหรอ อีกกี่นาทีอะ สาม พี่ฟ้าทำหน้าอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ทุกคน
โอ้ทำไมชอบ
มินบุรีแต่งแน่นอนคนสวยขอบคุณครับใครว่างก็มาหากันเด้อมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันมาทักทายกันได้เด้อ ทักหนูได้เด้อไม่ต้องแบบ กลัวไม่ต้องอะไรหนูก็ปกติแหละคนคนหนึ่งที่ไปเดินห้างเดินตลาดกินลูกชิ้นปิ้งอะไรเงี้ย ทุกคน <laughs> ทักหนูได้เด้อ ทักได้ครับ แต่ว่าจะมีในบางช่วงบางตอนที่แบบว่า หนูต้องขอตัวไปแต่งหน้าบางทีมันมีลำมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเด้อ แต่แบบอย่างปกติเงี้ยทักหนูได้เลย ที่แบบช่วงเวลากระชั้นชิดอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายกัน นะคะบางทีลิเกยังกำลังเข้าเรื่องอยู่เงี้ย บางทีมันเป็นช็อตช่วงที่สำคัญสำคัญอะไรเงี้ยครับก็ต้องเล่นลิเกให้ดำเนินต่อไปก่อนเพราะว่าคนเนี่ย ส่วนมากก็ตั้งใจมาดูลิเกจริงๆเนาะเขาก็อยากดูในเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยอยากให้เข้าใจแต่ว่าเรา เราเรามาถ่ายรูปด้วยกันตอนไหนก็ได้ เนาะ สัญญา พบชาติหน้า
แม่ทำเพลงดิ
บ่เสื่อมมน
ทำเพลง แล้วเราไปเป็น เอ็ม วี
เอ้ยได้ดิ ยังคงดังก้องในใจ
ไหม
แม้วันเวลาที่ผ่านผ่านฤดูกาลเปลี่ยน
แบบเนี้ย เอาแบบเนี้ย
และหมุน ไป เท่าใด
อยากเป็น
แต่
ช้าง
ในหัวใจ ยังคอย เธอ ใช่วันนั้นไปนั่งเล่นบิงโก
อยากเที่ยวก็
พี่ฝ้ายหน้าเหวี่ยงคงน่ารักเนาะว่ะ เขาพูดอย่างเงี้ย เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ย
ไปนะ
แม่ขอชื่อว่าแม่จันทา แม่เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดู หนูจะแอบตั้งกล้องนะแม่แล้วหนูจะถ่ายตอนที่แบบบางครั้งบางทีมี มีอะไรไม่รู้ผ่านเขานั่นนะ
บอกว่าแม่
เท่านั้
add TikTok มาเลยอีฟเองอะ
น เออแม่ติดตาม TikTok อีฟเองอ่ะ
เดี๋ยวจะถ่ายให้
นั่นจะได้เห็นอะไรช็อต
ว่าหน้าเหวี่ยงแล้วเป็นหน้ายังไง
<laughs> เหมือนอะไร
เป็นปลาห้าหัวไง
ฟ้าหัวคืออะไร
ไอ้
<laughs> เสียงปลุกพี่นุ่นโฟวิวตื่นเช้ามากโอ้ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงไหน
พบชาติหน้าเฮาจากกันไปแต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนไป เริ่มพัน บอกหา ยังคงดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่ผ่านผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป เท่าใด แต่ในหัวใจ ยังคอยท่า
ให้อ้อมแค่อีเล็กนะ โอ้
หา
ไม่ต้องฟังแล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยล่างผ่านไปแล้วนั่นน่ะ stop เพลงแล้วนั่นน่ะอ่ะ ทุกคน
ถึงแล้วเนาะ
พี่ฝ้ายดุไหมไม่ดุหรอก
ถึงแล้ว
แต่เขาจะมีเป็นช่วงแบบว่า หงุดหงิด
ทุกช่วงอะเนาะ
นิดนึง เป็นบางจังหวะเขาก็จะทำแบบว่ากับพี่อีฟนี่ก็จะจะโดนบ่อย แต่กับหนูเนี่ยเขาก็จะแบบ
เข้าไปข้างหลังเลย
เฮ้ยข้างหลังมาไปมัน เขาชี้มาทางนี้ใช่ปะ
ลิเกค่ะ โอเคค่ะ
เจสี
ไม่ใช่
พบชาติหน้า
เรียกหลวงตาแบบนี้เลยเหรอ
อืม
เราจากกันไป ถึงแล้ว
ขอบคุณค่ะได้ได้
อาตมาโย
ลงตาดูเองเลยอะ
โยม
จ้า
เดี๋ยววิ่งตรงไปหน่อยนะนะวิ่งวิ่งเลยโดมไปหน่อยจะมีตรงตรงตรงความแกะจะมี แยกเลี้ยวซ้ายอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวหลวงพี่วอบอกให้
โอเคค่ะ
นะเจริญวิ่งวิ่งเลยโดมไปหน่อยนึง
เราไม่สามารถมีวันดีๆได้ทุกวัน เราสามารถอยู่กับวันที่ไม่ดีได้ด้วยทัศนคติได้ ใช่ครับทัศนคติใช่ใช่ใช่ทุกคน
ยำแหนมอีกแล้วเนาะ
อันนี้ถูก ยำแหนม ยำเหนิม
ยำแหนมไม่ต้องพูด
ยำแหนมอีกแล้วเนาะ
เนี่ยอันเนี้ยองค์ องคุลิมานผ่านร่างเขาอีกแล้วนั่นน่ะ เขาจะกัดนิ้วตัวเองแล้ว
โอ้กิ๊บชอบ
ดูฟาร์มแกะนะเลี้ยวซ้ายอะ
ใช่
ตาบอก
มันไม่ได้ดีทุกวันหรอก บางวันมันก็มีดีบ้างร้ายบ้างเนาะ
เก
เราอยู่กับวันนี้ สมมติวันนี้มันเป็นวันที่ไม่น่ารักสำหรับเราเลยอะแต่เราก็ energy boost boost energy boost boost ไปนะทุกคน มันมีวันที่เราจะต้องผิดหวังเสียใจ อะไรมันมีอยู่แล้วล่ะทุกคนอะใช่ป่ะ ชีวิตคนเรามันไม่ได้ดีไปซะทุกคน บางทีคนเราเกิดมาไม่ได้อยู่กับความเพียบพร้อมนึกออกไหมอืม บางคนคิดว่า โอ้โห มีตังก็พูดได้ดิ มีความสุขได้ดิ มีตังอะ แต่คนเครียดอะไม่มีเงินอะหาไง เราคิดไว้เลยว่า
ฟาร์มแกะ ฟาร์ม
วันเนี้ย
นี่ไงฟาร์มแกะ
คุณได้ฟาร์มแกะ
เราไม่ต้องเอาไป เอ้ย ไหนอะ
นี่
เราไม่ต้องเอาชีวิตเราไปวัดกับใคร แค่วันเนี้ย เรามีพอกินข้าวอิ่ม
แกะดำมัน
เราแค่อิ่ม เราแค่อิ่มแล้วนอนให้หลับ
นี่กันนะ
แค่นั้น แค่นั้น เอาแค่อิ่มมื้อนึง ต่อให้วันนั้นมันจะได้แค่มื้อนึง แต่มื้อนึงของเรามันมีความสุขมากๆเลยว่ะ นึกออกไหม
ครับผม
แต่ว่าคุณเน่น่ารักสำหรับเราทุกวันเลยนะ
<laughs> เห็นไหม <laughs> เพราะเราจะเราจะร่วมวงกินข้าวด้วยกันก็
หล่อเนี่ย
ดีขนาดพี่พี่ฝ้ายเขาแบบว่าอยู่กับเราอะเรามองแล้วว่าถ้าเขาอยู่กันเป็นคู่เนี่ย มันมีอยู่แล้วกระทบกระทั่งกันอะถูกปะเพราะเขาอยู่ด้วยกันทุกวัน ถ้าเราต้องมองหน้าก่อนว่าพี่อีฟหน้าดีไหมพี่ฝ้ายโอเคไหมอะไรเงี้ยเราจะไม่ค่อยอยากให้คนรอบข้างเราเครียด เราไม่อยากให้คนรอบข้างเราเครียดเลย ถ้าอยู่กับเรานะทะเลาะกันหรือเปล่านะ
ไม่ได้
ชวนขำดีกว่า คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้บางทีไม่ได้มีเรื่องอะไรคุยหรอกนะแต่ก็แบบต่อให้นะวันนั้นมันเป็นข้าวมื้อเดียวสำหรับเรา เราก็
เบี้ยวปะ
อิ่ม เราก็ทำให้มันทำให้มันอิ่ม แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะอะไรเงี้ย ไม่ต้องเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น
หนูลองเอาอันนี้ไปนะ
เข้าน้ำอยู่นะ
ไม่ต้องเอาชีวิตเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้อง
คุณคุณได้อยู่นี้ก่อนเดี๋ยวไปจัดการก่อน ปูให้ก่อนเดี๋ยว
เคเคเคใช่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมีความสุข โอ้ ขอบคุณครับห้าไหม จริง หนู ไม่ได้พูด ไม่ได้ เอาจริงนะ หนูอ่ะก็ไม่ได้ดีเต็มร้อย ทุกคนอ่ะมันมีดีไม่ดี ทุกคน มันไม่มีใครหรอกที่ดีเต็มร้อย ที่ ที่แบบโอ้โห ครบเต็มร้อย ไม่มีครับ ไม่มี นะ สวัสดีค่ะแม่จุ๊บจิ๊บ มันไม่มีใครดีเต็มร้อย ตัวหนูเองก็ไม่ได้ดีเต็มร้อย นะครับ หนูก็มีเรื่องที่มันแบบ ในมุมที่ไม่น่ารัก ก็มี ก็มีครับ มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่เราอย่าลืมว่า ไอ้มุมที่ไม่น่ารัก หรือไอ้มุมที่เราคิดต่างเนี่ย เราไม่สามารถใช้กับ ใช้กับสาธารณะได้ มันไม่สามารถ มันไม่สามารถพูดทุกอย่าง ในชีวิตที่เราคิด ได้ มันไม่สามารถที่เราจะ มันไม่สามารถ ทำแบบนั้นได้อะ เข้าใจไหม เพราะคน อีกกี่ร้อยกี่พันคนอะ
ไม่เป็นไร
เขาไม่ได้มา เขาไม่ใช่ว่าต้องมานั่งรับ รับในมุมนั้นของเรา นึกออกไหม เราคิดต่างได้ครับ เราคิดต่างได้ ทุกคนมันคนละความคิด มันคิดต่างกันได้ แต่เราไม่สามารถที่จะเอาความคิดต่างหรือความคิดที่เรารู้แหละว่า ว่ามันเอาแต่ใจตัวเราเองอะ ไปพูด ไปพูดแบบโพ่งแบบต่อหน้าสาธารณะให้คนแบบรู้สึกว่า อ้าว รู้นี่ว่ามันเป็นความคิดที่
แบบขยับได้
เอาแต่ใจตัวเองอะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม อืม รู้นี่ว่าเป็นความคิดที่เอาแต่ใจตัวเองนะ แต่ว่า ทำไมล่ะ ทำไมเลือกที่จะเอามุมนี้ออกมา คุณต้องการอะไรจากสังคม คุณต้องการอะไรจากสาธารณะ ต้องการอะไร ต้องการพวก ต้องการฝูง ต้องการ ต้องการผู้ ต้องการ ต้องการพวกมาก ใช่ไหม หรือยังไง แบบไหน ต้องการอะไรกันแน่ สู้เราอยู่ในมุมของเรา เราก็แค่คิดต่างของเราคนเดียว แต่นั่นมันเป็นความคิดที่เอาแต่ใจตัวเอง เราไม่สามารถที่จะพูด ออกไปได้ เราก็แค่คิดว่า เออ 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 ก็แค่คิดต่างเนาะ ก็แค่ อืม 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 คนไม่ได้มาทำถูกใจคุณได้ทุกเรื่อง นะครับ หนูถึงบอกว่า ทุกวันเนี้ย หนูก็แค่กินข้าวให้มีความสุข กินข้าวให้อร่อย นอนให้หลับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ต้องซับซ้อน ทุกคนมีเรื่องส่วนตัวกันหมดครับ ทุกคนมีเรื่องส่วนตัวกันหมด ทุกคนมี ทุกคนมีมุม ของตัวเองหมด นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หนูถึงบอกว่าหนูก็ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ หนูไม่ได้ดีเต็มร้อยครับ แต่แค่ว่าหนูเลือกที่จะ หนูเลือกที่จะแบบ เออ อย่างนี้ดีกว่าไหม ชั่งตัวเองว่า อย่างนี้ดีกว่าไหม มันยังดีกว่าการที่เราจะเอา เอาแต่ใจไหม ได้อะไรอะ ตรงนั้นน่ะมันทำแล้วได้อะไร อะไรอย่างเงี้ย ความคิดที่ต่าง เอาแต่ใจแล้วมันได้อะไร เอาที่มันอย่างนี้ดีกว่าไหม มันมีความ วันนี้เราก็ยิ้มได้อะ ยิ้มได้โดยที่ไม่เสียตังค์ เออ เราก็ยิ้มได้อะ ไม่ ไม่ได้เสียอะไรซะหน่อย ก็ยิ้มได้อะ ก็คิด หนูเลือกที่จะเข้าใจทุกคนนะ หนูเลือกที่จะเข้าใจทุกคนเสมอ แต่ไม่ใช่ว่าหนูจะแบกรับความรู้สึกของทุกคน เราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้อีกแหละ เราแค่มองโดยรวมนะครับ โดยรวม แค่นั้น คนมาดูลิเก คนดูไลฟ์สด บางทีอาบน้ำปะแป้งรอ เพื่อที่จะดูไลฟ์สดเขามาดูอะไรอะ มาดูเราแบบ เอาชีวิตส่วนตัว ดราม่า ดราแมด อะไรอย่างเงี้ย มารวมกันกับเรื่องหน้าเวทีหรอ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ มันไม่ได้ เขา เขาก็มาหารอยยิ้ม เขามาหาความสุขอะ ไม่งั้นเขาจะอดหลับอดนอนดูเราทำไมอะ ใช่ไหมอะ เออ เราก็ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ ให้ความสุขแค่นั้น อืม อย่างหนูเนี้ย ความสุขของหนูคือ ได้มอบความสุข แล้วหนูก็ได้ความสุขกลับบ้าน แค่นี้ ใช่ บางทีเรา เราก็ไม่ได้ดั่งใจเขา เขาก็ไม่ได้ต้องจำเป็นจะต้องได้ดั่งใจเราทุกเรื่องไหมอะ เออ เรายังทำไม่ได้ดั่งใจใครตั้งหลายคนเลยอะ อืม อ่า เราก็อยู่ทุกวันนี้ให้มันมีความสุขครับ ด่ากันไปก็เท่านั้น ด่ากันไป สาปแช่งกันไปก็เท่านั้นครับ เท่านั้น มันได้อะไรขึ้นมา มันไม่ได้อะไรเลยอะ มันไม่ได้อะไรเลย ชีวิตเราคือชีวิตเราครับ ชีวิตเราก็คือเรา เราก็คือเราคนเดียว ไม่จำเป็นต้องไปแข่งแย่งใคร ชิงดีชิงเด่น ยกยอใคร ด้อยค่าใคร เปรียบเทียบใคร ลดคุณค่าใคร ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะตัวเรายังดีไม่พอเลย ตัวเราเองอะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับ อยู่กับปัจจุบันถามกันเองว่าเออ ที่ด่ากันเนี่ยคิดต่างกันเนี่ยคุณอย่างนั้นเลยอย่างนี้คุณอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีหรอกที่จะพูดว่าตัวเอง ไม่ดี มันไม่มีหรอกแต่หนูพูดเลยนะว่าหนูอะ ไม่ได้ เป็นคนไม่ได้เป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเรามันต้องมีทั้งดีและไม่ดีแค่นั้นครับ